สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ Sim Companies Thailand by SNRU นะครับผมวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการขายของระหว่าง ผู้เล่นกับผู้เล่นด้วยกันนะครับผม การขายของในเกมนะครับผมนอกจากจะมีการขายของในส่วนกลางแล้วเนี่ยเรายังสามารถขายของระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่นได้นะครับผมโดยการ send contract นั่นเอง ข้อดีของการ send contract ก็คือเราจะไม่เสียภาษี หรือ VAT 3%นะครับผมถ้าเกิดว่าเรานำของไปขายที่ส่วนกลางเนี่ยต้องเสียภาษีหรือ VAT 3%นะครับผมส่วนข้อดีข้อที่ 2 คือ ค่าขนส่งจะถูกลงนะครับผมการที่เราเอาของไปขายในตลาดส่วนกลางเนี่ยค่าขนส่งหรือ transport เนี่ยมันจะแพงกว่าระหว่างการขายแบบ send contract นะครับผมส่วนข้อดีข้อที่ 3 คือ เวลาที่เราเอาของไปขายในส่วนกลางเนี่ยมันจะมี การติด cooldown หรือการนับเวลานับถอยหลังนะครับผมประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับผมโดยประมาณ ซึ่งณเวลาเนี้ยสมมติว่าผมขายโทรศัพท์อยู่ที่ 780 เหรียญนะครับผม 6 ชั่วโมงถัดไปนะครับผมราคาโทรศัพท์อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 800 เหรียญแล้วก็ได้นะครับผมโอเค ส่วนข้อเสียนะครับผมก็อย่างเช่น มันติด cooldown ใช่ไหมฮะอย่างข้อเสียถัดมาก็คือสมมติว่าเราทำ ข้อตกลงระหว่าง ID กับ ID เลยเนี่ยระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่นเนี่ย เราทำสัญญากันเป็นระหว่างสัปดาห์ หรือว่าเป็นเดือนหรือว่าเป็นครึ่งปีหรือเป็นปีอย่างนี้นะครับผมข้อเสียของมันคือสมมติว่าเราตั้ง bid rate ไว้ที่ 780 นะครับผมแล้วขายกับผู้เล่นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งราคามันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ เราเน่ะเป็นผู้เสียผลประโยชน์นะครับผมหรือถ้าราคาลดลงผู้ที่ขายเขาก็จะเสียผลประโยชน์นะครับผมข้อเสียของมันคือการที่เราทำข้อตกลงกับอีกฝ่ายไว้เนี่ยมันจะทำให้เป็นข้อผูกมัดเกินไปนะครับผมทางที่ดีเราควรจะมีกลุ่มหรือ community ในการที่จะแลกเปลี่ยนสินค้านะครับผมส่วนการขายหรือการ send contract ทำยังไงเรามาดูในตัวเกมเลยนะครับผมโอเค อย่างในตัวเกมนะผมมีบริษัทผลิตโทรศัพท์นะครับผมอยู่ที่ 2 บริษัทนะครับผมผมก็มาเช็คของอย่างนี้นะครับผม ผมมีโทรศัพท์ 1 ดาวอยู่ทั้งหมด 260 เครื่องนะครับผมตัวนี้เลยตึ๊ดๆนี่ตัวนี้นะครับผมแล้วทีนี้ผมก็จะมากดที่ sell on อ๋อขออภัยครับ เราจะมากดที่ send contract นะครับผม ตัวนี้คือการส่ง ขายระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่นนะครับผม ส่วนตัว sell on the exchange นี่ก็คือเราไปขายที่ตลาดส่วนกลางนะครับผม ต่อมาตัวนี้เราจะมา send contract นะครับผม แล้วก็เลือกจำนวนทั้งหมดนะครับผม ตัวนี้ผมมี 260 ชิ้น ผมก็จะขายที่ 260 ชิ้น ส่วน 606 เนี่ยก็คือราคา cost นะครับผมที่ เรา หรือราคาต้นทุนนั่นเองนะพูดง่ายๆคือราคาต้นทุน ต่อมาก็คือ 779 เหรียญนี่คือราคาสูงสุดที่เราสามารถตั้งได้นะผม ในถ้าอิงตามราคาตลาด เอออิงตามราคาร้านค้าเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ 780 นะครับผม โดยประมาณ ตึ๊บ นี่ไง 779.41 นะครับผม แต่ผมจะขาย อยู่ที่สักประมาณ อ้อขออภัยครับผม send contract นะครับผม ผมก็จะเลือกนะครับผม ปึ๊บโกะอย่ามาหน่อยได้ไหม แป๊บนึง <laughs> โอเค เราก็จะเลือก 4 ปุ๊บบริษัทตัวนี้ก็ได้นะครับผม แล้วเราก็จะกดไปที่ราคา 620 นี่คือราคาที่เราพอใจนะครับผม ราคาตลาดต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่ 600 แต่เราจะขายที่ 620 เป็นราคาที่เราพึงพอใจนะครับผม ตอนนี้ Transport ก็คืออยู่ที่ 260 นะครับผม ส่วน VAT ก็คือฟรีนะครับผม เราจะไม่เสียภาษีเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาขายใน Sell on the Exchange นะครับผม เราจะเสียภาษีอยู่ที่ 3% นะครับผม ส่วนค่าขนส่งก็จะแพงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม เป็นเท่าตัวหนึ่งนะครับผม แต่ผมจะขายระหว่าง Contract นะครับผม ก็ใส่ชื่อไป ผมจะขายที่ 620 ปุ๊บ แล้วเราก็กด Send Contract ไปปุ๊บ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็คือ out setting นะครับผม ตัวนี้ แล้วก็อีกฝ่ายกดรับซื้อนะครับผม เขาก็จะได้รับของเราไปแล้วเราก็จะได้รับเงินกลับมานะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ send contract ในการขายระหว่าง ID โดยตรงนะครับผม หากเพื่อนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก subscribe ช่อง Sim Company Thailand by SNRU นะครับผม แล้วก็พวกเรามีแฟนเพจ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับผม หากเพื่อนสนใจก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย